ดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาครับ ข้าวเช้าเรา
โอ้ก็บ่ส่วง
น้องแพรก็กิน
เป็นอย่างนี้นะ
โอ้โห ยาวยาว
โทรมาหาหนูอหย่างพี่กิน
โอ้อัน
อันนี้กับข้าวพ่อใช่ไหม นี่ตำบักหุ่งขาดไม่ได้คือตำบักหุ่ง
โอ้ก็ไปปลุกหลานมา
นะครับเทตำบักหุ่งเฮ้ย
บีบี้บี้ไปไปเอาข้าวอันมาย่าไหมบี้
เดี๋ยวข้าวเหนียวมาอัญญาบอกว่าข้าวเหนียวอยู่หน้าบ้าน
อืม
อ่า
มาแป๊บนึง
อันนี้ก็คืออันนี้ชุด
แต่เมื่อคืนค่ะ
ชุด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 แพลวให้จินใส่ครับ ที่ที่ป้าตุ๊กส่งมาให้
เออ
นางนกยูง
ตาย ตายแล้วหนึ่ง
โอ้ยเมื่อคืนก็เขาก็จัดปาร์ตี้กันเล็กน้อยครับ
นับให้หน่อยค่ะ
สังสรรค์กันก็เลยแบบมีคน
เล็กน้อยสองลัง
เล็กน้อยสองลังค่ะ
อืมจินมาก็เขากินน้ำเก๊กฮวยกันทุกคนก็เกิดอาการแฮงก์ไปหนึ่งครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนนั้นที่นอนนะครับ เมื่อคืนน้องแพลวก็เหมือนกัน
ค่ะ
เลยครับ
อันนี้ฝีมือพี่ตูน
ขาอกลูกเลยค่ะ
ข่าวอกโลกเลยค่ะ แห้งก็แห้ง แห้งก็แห้งเหล่าเจนอัน
แห้งก็แห้งแล้วค่ะ
นานๆกินทีวะ
แห้งก็แห้งเหล่าให้กูขับรถแหม่
อืม
กูก็อ่ะ
ทุกคนคะมา
นี่ครับ นี่ของแซ่บบี้บี้ นี่บี้
นี
อือ่หื
นี่ มันไม่เต้นแล้วอะทุกคน
อ มันเลิกเต้นแล้วครับเมื่อกี้
มันเหนื่อย บอกให้พักไปแป๊บนึง
ส้มผักมาครับ ทีเด็ด นี่แหละของชอบตูนเลยเนี่ยเนี่ย
ต่อเด้อ
จะยังไม่ค่อยเป็นมากเท่าไหร่ เทน้ำทิ้งนะ
โอเคได้
บีบน้ำทิ้ง อืม นี่ไข่เจียวฝีมือจินครับ ไข่เจียวใส่หัวหอม
ดำใช่ ดำเหมือนคนทำเลยอะ
เออว่าแล้วทำไมไข่มันดำๆ <laughs> มาเอ้ย
ใส่อันเดียวก่อนเนาะ
อันเดียวพอ อันเดียวพอครับ เอาเอามาของของแซ่บมา
อืมพิมพ์
โอ้ยนมเอาเอาปลาร้าผัดมา
เออหนูลืม
หนึ่งหนึ่งอันหนึ่งอัน เออจังนั้นละ
หนูลืม เออ
นี่แล้ว ของแซ่บของแซ่บผัดสุกนะครับอันเนี้ย
เนาะ
อืม
เอาลูกเอานอนเลยนอนกันมา
นอนกับลุงแล้วมึงเอาอันผ่าปกคำให้อัน
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้สามพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคน
มีจากชุดนะคะ
กับไอ้ กับ
อืม
พร้อมเพรียง
แม่แม่จางเหยหิน
แม่ป้าค่ะ
เออ ชุดอะไรครับ
อันนี้แมวง่าวค่ะ อันนี้แม่จางเหยหิน
ขอนั่งหนึ่ง
เออเดี๋ยวหาชุดให้บี้บี้ใส่บ้างเนาะ
อืม จะได้ครบทีมไง
มาครับมากินกันแซ่บๆลุย
มาค่ะ
โอ้ยบ่สวง
น้องแพรวไปในการ
มันสวง
บสวง
แห้งค่ะ
บ่ได้กินโดนแฮง
สองโปรค่ะเมื่อคืนอะสองโปร แล้วก็มีคนตายแล้วคนหนึ่ง
มาครับ เป็นไงส้มตำแซ่บบอชิม
รู้สึกว่าสู้เราตำกินหรือเปล่า
อืมตอนแรกที่ตอนแรกพี่บอกว่าเออแพลวซื้อมาตำ
เราตำอร่อยกว่า
อัน
กินเองดีกว่า
เมื่อเมื่อคืนนี้พี่อ้ายอะอันสมว่าซั่นแซ่บแซ่บเนาะแซ่
อืม พี่เมย์บอกว่า
อืม
บ
ส้มตำเมื่อคืนอร่อยมากเลย
เออ
แซ่บฝีมือน้องแพลวอยู่แล้วครับ
ฝีมือเหมือนหนูตำเลย
ป้าหนูหน่อย เอาก็พี่พี่น้องกันก็ตำ
อะไร
ซ้อน
อร่อยเหมือนกัน
เอาแพลวทำไมไม่กินอ่ะอาการเป็นไงอ่ะ
ก็กินอยู่ที่รักก็ได้
เออ กินแน่
เขาไม่ได้กินโดนอะไรอันเบียร์นะ แต่มันออกทางเก่าเด้อ
น้ำเก๊กฮวย
เออ อ้าวเก็บมันหวานเกินไปไงแหดคอ
บ่จื้อจ้ะไปไปเอามาจากหลัง
เอ้าจะบอกพี่จิม
มาเลยทุกคนกินข้าว
แซ่บ
อืม
เอ๊ะอันบักกอนเป็นเจ้าลือไหม
เนาะพี่บอกแล้วว่าซื้อมาตำเอง
ๆมันคน คนกิน
อืม
คน
คนเลหรือ
คนเลยเลย
อืม
คนเละคนเละเว้ย
อืมอืมอืม
นั่งกับพญาเขียวก่อน
บาย
พญาเฮยปี
โอ้ยนี่เขาบอกว่าเป็นจะแซ่บแบบแซ่บไหมแพรวชิมมึงดู
มื้อเช้าเนาะ
กูก็ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่มีใครอาบน้ำเลยครับตื่นมาหิว
มา สิเล่าสู่ฟังมื้อเช้าเมื่อเช้า
หนูล้างหน้าแล้ว
เมื่อเช้าเนาะมาเคลียร์ไอ้มาเก็บขวดเมื่อเช้านับไปนับมาได้ประมาณสองลังกว่าผู้บ่าวไทบ้านขี่รถจากแซวว่าซั่นว้ายแต่บ่ที่แซวอยากอายสุดกูเด้เนาะ
เหรอ
เงียบเลยสัว
อย่าไปเด้อของประตูไข่ด้วยนี่
มึงมึงมึงแฮมึงบ่ให้กูเอาไปเด้อกูสิลักเนาะ
ไม่ ฉันชอบสองชุด
กูเป็นใจดีหลาย
อืม
ประตูอุตส่าห์ส่งมาให้อันนี้ป่ะอันนี้ก็ชุดประตู
อืมอืม
ขออภัยในความคนจักรแล้แผบโดยธรรมชาติ
อืม
อืม
อือหือ
อ๋อจินได้ปล่อยด้วยเหรอ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่
อร่อยอร่อยอร่อยไข่เจียว
อืม
อร่อยไข่เจียวอ่ะทุกคนอืมมาทำเพื่อจะถามหาพี่เมย์นะคะ
สู้
พี่เมย์ตายแล้วตอนนี้
สู้ร้านนั้นไม่ได้เราซื้อมากินนะแพนเนาะอืมของอร่อย
เอ้ยอีพ่ออีแม่
เอาลงมาใส่ดิ
โคกต้องเข้าแล้วแหละดู
เอามึงคิดเบอร์อ่างมึงตอบว่าอ่างช้อนช้อนแล้วกันว่าทักหาน้องเจน เอาเบียร์มาให้จะขวดนี่แหละซะหน่อย
เอาใหม่เลย
เอามา น็อกนะคะฟัง
เออหนูจะปลูกต้นไม้หนูยังไม่ปลูกเลย
อุ้ยเย็นแท้
อืม
เย็นเอ้ยเย็นเย็นเนาะจินเนาะอันอันนี้เป็นไอายเขาเด้นี่มันบอตอนตอนพี่จินเรียกหนูอะอันตอน
คุยกันไปแล้วตูนกินไงเหรอ
ตอนนี้อันนี้ไป มันเกิดไปตอนแจ้ง
เมื่อก่อน ต้นไอ้พวกเนี้ยทุกคน
เนาะใหญ่เนาะ
มันมันอยู่มันเลยหัวเข่าหนูมานิดนึงมันอยู่เป็นกอเนี่ยต้นนี้ก็เล็กๆเพียงอัน
อืม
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 เพียงแอวหนูเนี่ย
มันจากปีนึงพี่จิน
สี่สิบกว่าปีแล้วสามสิบแล้ว
อู้เป็นยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าเกือบเกือบสามสิบ
เป็นเป็นไอ้ายหนูนะ
สิบบาท
ปีแล้ว
เป็นไอ้ายหนูนะ
สิบบาท
คือต้นต้นไม้ที่อยู่ตรงเนี้ย ที่อยู่บ้านตอนเนี้ยค่ะคือมันมีที่มาที่ไป
อืม อืมเล่าให้ฟังหน่อยสิ
แล้วมันอยู่อยู่มันอยู่นานมันอยู่ที่เนี่ยนานมาก
เอ้า ที่มาที่ไปยัง
อืม
ไม่ไม่ได้มีที่มาที่ไปมันไม่ได้เรื่อง
มีพีป่ะ
ไม่ใช่เรื่องสยองประชามึง
อืม
หมายถึงว่า หมายถึงว่า มันอยู่นานมากตั้งแต่กินกับแพลวแต่แพลวยังไม่เกิดแต่
อืม
อืม
ต้นเล็กๆมาก
พี่จิพี่จินบอกว่าหนูตอนเด็กๆหนูกินขี้ไก่ปู
ตอนนั้น มันชอบกินขี้ไก่ไม่รู้ไปหาอะไร
อืม
หาชอบกินขี้ไก่
โอ้อ๋อ ทุกคนสงสัยที่น้องแพลวสวยมาทุกวันนี้เพราะกินขี้ไก่อะครับ <laughs> ก็อย่าไปกินตามนะครับพูดหยอกเล่นกันนะเดี๋ยวเด็กดูอยู่
ไม่แต่มันกินจริงๆ มันเด็กๆอ่ะ
พี่จินบอกว่าไอ้ตอนเลี้ยงหนูอะไรหัวสักองค์มันบอกจิน
เออตีลังกาหัวสุกใส่โอ่งอะ
เข้าสู่ช่วงพี่น้องขายกันเอง
กินขี้ไก่ปูหนูหยิบกินเลยสิ
เอาบี้กินไหม บี้กินไหม
นะ
บีบีบีตัวนี้หน่อยเด้อหัวฟาดพื้นดีดีว่าสิสบองเละ
อันนี้ก็ตกบันไดดีดีซอกอยู่หั่นน่ะ
อืม
เจ๊
เออส่วนประกอบจากคน
แล้วจินนะไม่มีใครมีใครเห็นจินเลยเหรอ
เอาเขาลูกเกิดก่อนเพื่อนใครจะมาเห็นหนูแล้ว
พ่อไว้ฟังอยู่ พ่อมึงเหี่ยวหัวใจหัวพ่อ
เออ
พ่อไอ้ขี้คออันพี่จินนั่งตรงนี้อ่ะพ่อนั่งพี่จินนั่งตรงนี้โลกหนูก็นั่งตรงนี้คนละบาร์แล้วพี่จินนะ
อืม
อืม
ทุกคนไม่ผิดตัวไปเพื่อนละ
นี่สี่
เราแบบใครที่เป็นอืมอยากจะขายอ่ะ
อืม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 
อืมไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อ่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
แบบอยากอยากอยากทำคอนเทนต์ที่แบบว่า
พี่น้ำไปซื้อน้ำ
เห็นเห็น
ขายกันเอง
โกโก้ให้หนูกินอ่ะ
เห็นเห็นเราสภาพแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็แต่งสวย
อืมอืมอืม
เฮ้ย
อืม
ไอ้เนี่ยสะบัดบ๊อบเป็นหนึ่งกรุ๊ป
เฮ้ย
ดูไว้ทุกคน แต่ทุกคนก็เห็นน้องแพรบ่อยแล้วแหละต่างสวยๆอ่ะแต่ไม่ค่อยเห็นจินว่าจินออกคลิปกับเราอ่ะ ยังไม่มีสวยเลยนะ
อืมนึกว่า
ใช่ไหม
กินเนี่ยมันไม่สวยเลย เราต้อง
ใช่ไหมจินเวลาออกคลิปกับพี่อ่ะ
มันเป็นเผื่อ
เฮ้ยพี่บอม
มาแม่
กูเห็นหน้าพี่ให้กูบ่สวง
มา
มามา
ดู
แล้วกี่นาทีไปแล้วก็กี่เบียร์ได้
พี่คะ ดูพี่ตูนแกล้งหนูเมื่อคืน
ฟ้องฟ้อง
เออ
เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปทุกคน เดี๋ยวมีเห็นแน่นอน
แกงแล้วหนึ่ง
อืม
ใส่ผงชูรสหลายๆแกงคักหลายให้มันนัวๆ
อืมปลาร้าไม่นัวแต่วันเนี้ยเพราะที่ซื้อไปกินกับแม่อร่อยเนาะ
ถ้าหนูเลอมันน่ากินนะ
เออโอ้ไม่มีอะไรต้องไอ้ นี่แล้วครับ
number one baby เซ็กซี่
อืม
เว้ยชวนพิงก็ยังดีจะมีต้องมาแหย่สิเนี่ย
อาการของคนแฮงก์อะเนาะ
เหมือนโจนอย่าไปอีก
อืม
อ่อนว่ะ
ดิ
ฮะ
จะไม่ที่ตกโต๊ะแล้ว
นี่แหละเหตุผลที่ตูนไม่ชอบกินเหล้ากินเบียร์เพราะงี้แหละ
เออแต่เมื่อคืนก็คือแบบนานๆทีไง
สนุกเนาะ
อืม
มา
เมื่อคืนตูนก็กินอยู่
อู้
เมาละเมาละอืม
หลายแก้วอยู่ ปวดหัวเลย
เดี๋ยวพี่เมย์บังคับอ่ะ อย่าอย่าจื้อ
อันบ่ได้กินจังซี่
และอ้านมันจะตกโต๊ะ
ตตอัน
อ้าว
อืมก็ได้โต
หลานกูที่ตกโต๊ะใช่ปะรับขึ้นมาลูก กูพาหลานกูไปซื้ออัน
เอา
ขนมมา
ไอ้พวกง่ายเลย
ไปไกลๆเด้
เอา อย่าไปอีกก็พอง
แต่คุณถ้าน่าจะพัง
เจงขยับไปอีกลูกแล้วลูกลูกง่วง อย่าไปกวนลูกท่าน
แป๊บนึงพี่
อืมกลัวกูลูกเยอะสุด
อืมเออให้น้องฟังนี่พี่เมย์น้องฟังนี่พี่ตกอย่างเงี้ย
แล้วให้รักขยับไม่ร้านฟังพี่อะให้ร้านนั้นน่ะร้านที่โต๊ะ
ตกลงมาเมื่อกี้ไม่ต้องพูดถึง
เจ็บ
อ่ะ
อืม
หรือเรื่องเดียวกันนะ
นอนนะลูก
ร้านกับลุงกลัวกัน
ปกติยังไม่ตื่นน่ะ ลูกอ่ะ
อืม
พี่เมย์กลัวเลย
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
มา
อืมกระเดโต
ไปว่ายังไปว่ายังลูก
ก็เลยโตตอนนี้ยังไม่ยังไม่ตอบยังไม่ตอบไม่มีแรงไม่มีแรง
ลืมสลืมการนอนเนี่ย
อืม ปกตินะเสียงเจ้ามาเลย
ถ้าไม่คิดถึงเธอบ่
กันนี่ขมัง
ถ้าไม่คิดถึง
อืม สิบแปดบวกนั้นอ่ะ
เออ อันใครใครกระดุยขมเมาแม่แผ่วซะ
ก็ที่มาตั้งแต่
คนฟังออกจะรู้เรื่อง หลายคนฟังออก
หนูก็ฟังอ่ะหนูฟังออก
อืม
หนูเป็นคนคแมร์
อย่าปาก อย่าปาก
อืม
เดี๋ยวเนี่ย
คนเรียน
ไม่อร่อยอ่ะ
ฮะ
เออนะซื้อมาอย่างไรถูกแค่ไป
อืม
ซื้อมาอย่างไรฮะ
สีมันอร่อยแต่ไม่อร่อย
ช่วงบ่วะ
ต้องกินเผ็ดๆ
เห็นก็ไม่แหย่พี่ฉันไม่เชื่อบ่
จิมมีอะไรจะแกงแพลวไหมครับ เล่าให้ทุกคนฟังดิ
ฮะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
เอาแบบ แบบไหน
คลิปนี้แฉน้องแพลว
เอาแบบไหนว่ามาจะจัดให้แพลวนะคะ
แกล้งมาเลย
ตอนเด็กๆจะเป็นเป็นเขาเป็นคนที่ <laughs> เกิดก่อนกำหนดนะคะแล้วเขาสติสตังค์เขาจะไม่ค่อยดีตอนเด็กๆตอนนี้ก็
ตอนนี้เขามาถีกัน
ตอนนี้ก็ยังไม่ดีอยู่
เกิดเกี่ยวกันมากี่เดือนอ่ะ
คือ
คิดยังมะ
เจ็ดเดือน
เหมือน
อืม
แล้วก็เจ็ดเดือน
หนูเลยหนูก็เจ็ดเดือน
บี้ไม่ถึงเจ็ดเดือนเลยเออน้องน้องคนท้องคือ
จ้ะ
อยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนอ่ะกว่าจะแข็งแรงกว่าจะกลับบ้านได้คือว่าเขาเขา
อ๋อแล้วหนูเด้
อืม
อีแม่น่ะเป็น
หนูผู้น้อยก็ยังบ่
คือกัน อืมพี่หน่อย
แต่หนูผู้หน่อยกว่า
ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กมากคือเล็กแบบ
เขาว่ากูอันหัวห่างใช่บ่
โล
เบี้ยหัวห่างเด้อคือจริงคือกันยังมือแต่น้อยๆเขาอะ
อันนี้โลเจ็ดขีดนะนะเนี่ยโลเจ็ดขีดไอบี้นี่
อืม
โลสี่ขีด
อืม
บี้ตัวเล็กมาก
อืม
แบบสมองเห็นแบบว่าเลือดอะไรเขาเรียกอะไรนะเส้นเลือดอะแบบเส้นปุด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 ตอนเด็ก
อืม
สมเพราะอะไรอันใหญ่ขึ้นมาบ่พอบาทเนาะ
โอ้ยตาใหญ่
เจ้าเหลือบ่พอบาทอะ
แกงมาก
ตาใหญ่ ไม่พอบาปจากไหนค่ะแพรวอะแล้วก็ตอนเด็กชอบกินอะไรแปลกๆแปลกๆกินขี้ไก่อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ทุกคนอันนี้พูดเรื่องจริงแพรวชอบกินขี้ไก่ตอนเด็กแล้วเอาเห็นแล้วก็หยิบใส่ปาก
กินยัง
สารอาหารดีครบ
เหี้ยกินส้มตำไม่อร่อยเลย
อืม
แต่บีบี้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่บีบี้จะป่วยบ่อยตอนเด็ก
โอ๊ย
วิ
เอา
เซ็กซี่เกยแล้ว
เออ
วีไปป่วยเตะ
ป่วยมั้งอืมป่วยดุแต่ว่าพอโตขึ้นมาเขาก็แบบ
โตขึ้นพี่บ่ค่อยป่วยเด้
สูง ทั้งคู่เลยสูงแบบมาก
อืม มีจินตัวเล็กคนเดียว
กลายตัวเล็กคนเดียวเออเล็กเหรอ ดูแขนดิ ไม่เล็กนะ
อืม
ใหญ่มาก บอกเลย
ไม่ครับนะกินไปคุยกันไป วันนี้คลิปนี้แกงขายกันไปครับ
ขายกันไปค่ะอืม แล้วก็
สามพี่น้อง
ร่มเนี้ยคือแบบอยู่อยู่เออยังไม่จบนะเรื่องเรื่องต้นไม้ที่แบบอยู่รอบๆตรงนั้นคือ
อืม
มันอยู่กับจินมาตั้งแต่เด็กเด็กมากๆ แต่สองคนนี้ยังไม่เกิดแล้วทุกวันนี้คือ
อืม ถ้าเกิดมีคนมาซื้อร้านหนึ่งขายไหม
เป็นร่มเงา
มันเป็น
ขาย
ขาย
พันหกพันร้านหนึ่ง
เอาไปเลยค่ะยกให้เลย มาตัดเอาตอนไหนคะ
ไปตั้งแต่ไปตั้งแต่ห้าพันแล้ว
ใครหาพันอะ
เออ ช่วงนี้อะไร
โอ้อยู่กันมายี่สิบสามสิบปี
อะไรอะไร ขายได้ก็ขายค่ะ
โอ้จินอืมสงสารน้อง
ไม่เห็นไม่เห็นเด้ อันเบิ่ง TikTok นะ
อืม
อันยังแต่อันยังแต่อันสังกะสีวัดกับหลังคา
อืมยุคนี้มีอะไรขายขายหมด
เอาไปจำจน
แต่ว่าหาพันว่าขายแต่ว่ามันหน่อยโพดเพราะว่ามันเสียดายต้นไม้
อยู่เรานานเนาะ
อืม
แต่
หมื่นหนึ่ง
บัวบ่ขาย
ไม่ประมาณห้าหมื่นขายอยู่
อุ้ยไม่ขาย
คล้ายๆมีมาสองหมื่นย่าบอกว่าสามพันก็ขายแล้ว
อืม
ญาติกลกันหมู
อืมย่าขายแล้ว
อย่า อย่า อย่ากลก่อนหมู
ซอยกลพร้อม
ไม่กวนร้อง
ยายบอกว่าไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้สำนี้เนาะหอมปากหอมคอครับผม พอแล้วครับ เดี๋ยวให้สาวๆกินแล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆว่ารู้สึกว่าจะไม่ไหวกันแล้วตัวก็จะไปอาบน้ำโอ้ยทรงผมใหม่ ยังไม่ไปตัดยังไม่ไปอาบน้ำเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ